โอ้โหห่วงอะไรขนาดนั้นน่ะ
เฮ้ย
มาแล้วมันมาแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ว้าปลายหน้าไปทีดิออนเซ็นน่ะมุมมามากเลยดูปากเลย
อันนี้เป็นรายการใหม่ปะเพราะว่าพอเปิดเป็นหมักสอนแมวปุ๊บลูกศิษย์หายดังแล้วไปเป็นดารากันหมดเลย
ใช่เหรอ นี่เจนเมื่อไหร่เนี่ย
อันนี้เจนที่สี่แล้วมั้งไปอีกแล้ว
และรายการมึงก็จะเดินอย่างเงี้ยทั้งรายการ กูขู่ไว้แล้ว
โอเคงั้นตอนนี้จับไว้มาแนะนำตัวทีละตัวเลยไอ้น้องอุ่น
ใครโตสุดเนี่ยในเนี้ย
ตัวสุดตัวนี้เลย ตัวสีดำชื่อนิน
มาจากคำว่าอะไร
เพลิงนิน
เฮ้ย
ไอ้ตัวเนี้ยที่เพิ่งเล่นหนังมาที่หนังที่เพิ่งฉาย
จริงไหมเนี่ย เฮ้ยแต่ในหนังคือตัวใหญ่มากเลยนะ
นานาตัวใหญ่เขาไปติดปีกเขาไปติดอะไรเพิ่ม
โหจริงปะเนี่ย
เออ
ไม่มึงโม้จริงปะเนี่ย
อันนั้นเพลิงนินอันนี้ชื่ออุ่น
อุ่นดาราช่องเวิร์กพอยต์
เวิร์กพอยต์ไม่ใช่นี่อุนจิขี้
ใครตั้ง
ไอ้เฮียนี่แหละ
ทำไมชื่อว่าอุนเจีย
ขี้แต่มาวันแรกๆ
อยากจะบอกว่านี่เป็นพันธุ์ผสมไหมเหรอ
ใช่อันนี้พันธุ์ผสม
ผสมอะไรมั่ง
อันนี้เยอรมันเชพเพิร์ดกับปัก
รายการมึงอะ มี
เฮ้ยเฮ้ยเพลิงนินบินขึ้นมาไง
โอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยวุ่นวายวุ่นวายมึงเอาอะไรให้มันแดก
เฮ้
ตัวนี้สมาชิกใหม่
ตัวนี้ น้องเล็ก
ชื่อว่าอะไร
ออนเซน
กูสงสัยทำไมถึงตั้งชื่อว่าออนเซน
ตัวเนี้ยมันเคยตกไปในบ่อน้ำร้อนออนเซน
เออ เดือดเดือดเลย
เดือดเดือดคนลงไม่ได้ลงไปแล้วผิวสุกแต่ตัวนี้
เฮ้ย เข้าไปไม่เป็นไร
ยืนมองไกลๆ
อ้าว
ยืนมองไกลๆ
แล้วมึงบอกว่าตก
อีกตัวหนึ่งตกไปแต่ตัวนี้รอดยืนมองตัวนี้เป็นออนเซนน้องเล็กสุดก็
อีกตัวนึงตกไป ใครตั้งอ่ะตากล้องตั้งทำไมถึงตั้งชื่อว่าออนเซน
เที่ยวบ่อยอะไรที่เป็นบ่อบ่อ
อ่างอ่าง
อ่างอ่าง
จริงๆจะตั้งว่าน้องอ่างกูถามมึงอ่ะ ทำไมถึงตั้งชื่อว่าออนเซน
ไม่ตอนแรกตั้งชื่อไอตัวอุนจิมัน
อ่า
เออ
ออ่างเหมือนกันเอาอุนจิแล้วอุนจิก็ญี่ปุ่นไงอันนี้ก็ออ่างเหมือนกันออนเซน
อ๋อ
อ้าวแล้วไอ้นั่นไอ้นินทำไมนินคนเดียวอ่ะ
นินนัดเขาตั้งไงตั้งมาก่อนแล้ว
อ๋อนินจาก็ญี่ปุ่นเหมือนกันเอออ่ะแล้วทำไมคือเอามาโชว์แค่นี้วันนี้
นะไม่ไม่ได้มาโชว์
โอ้ยปิดก่อนนี้
ซื้อ
เอ๊ะฐานไม่หมดไว้ตัวนี้เออไม่ไม่หมดจริงๆวันนี้อะไรเมนูอะไรวันนี้เกี่ยวกับแมว
วันนี้จะทำใช่เป็น
ต้ม
ต้มยำแมว
ไม่เกี่ยวนะกูไม่เกี่ยวนะเอาจริง
ป่าวิ ไม่ไม่ได้ทำต้มยำทำต้มยำให้แมว
เอาดีๆดี
เดี๋ยววันนี้เราจะพาสามตัวเนี้ยอายุของเด็กๆที่เรารับมาเนี่ย
เออ
สองสามเดือนแล้วเดี๋ยวเราจะไปหาหมอให้หมอเช็คด้วยหน่อยว่าช่วงนี้ไอ
เป็นไร
เป็นไข้ครับ
กูก็ไม่รู้มึงเป็นใคร
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่คือเดี๋ยวจะพาแมวเด็กๆเนี้ยไปหา ไอ้บ้าเอาออกไปดิไอ้เวน
มึงเรียกอีกตัวหนึ่ง
ไอ้แฟน ไปเฮ้ย จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยแฟนแฟนจริงปะเนี่ย
จริงกูหลอก เหนื่อยว่ะ
ผมมันดีแอคทีฟนี่อะไร
วันนี้เราก็จะเปิดเพลงนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยววันนี้เราจะพาแมวไปฉีดวัคซีนเพราะเราเพิ่งรับเลี้ยงมา
สองสามเดือนเนี่ยก็สามารถที่จะไปฉีดวัคซีนได้แล้ว
ต้องไป
ต้องไปเลย
เพราะว่าหนึ่งคือสุขภาพของน้องด้วย
ใช่
เชื้อโรคที่เวลามาเล่นกับเราก็คือ save ทั้งน้องแล้วก็ save ทั้งเรา
เดี๋ยวหมอเขาจะบอกเราว่าต้องฉีดกี่เข็มแล้วก็เว้นกี่อาทิตย์แล้วก็ต้องมาฉีดอีกไปเลยไหมล่ะ
ใช่ ไป เฮ้ยลุงยะ <laughs> เราจอดรถให้เขาไปก่อน
โอ้ยทำไมออนเซ็นกัดล่ะครับ ทำไมทำอย่างนี้อ่ะกลับถูกไหมโอเคป่ะ ดูไว้จำไว้ลูก you know this way go to วังหิน you know and เธอเล็บเนี่ยเธอเล็บเนี่ยอมรพันธ์ อมรพันธ์
ต้องกี่ตัวเธอ
อันนี้มีสามตัวค่ะ
สามตัวครับผม
เอาบนโต๊ะดีกว่า
ไปแล้ว
จัดไปครับ
แมวเพียบเลย
ไปดูเพศนะ
อ๋อเป็นตัวเมีย
อ่ะ
ตัวเมีย
ทั้งสองครับ
ตัวใหญ่เป็นตัวเมียสองตัวค่ะ
อันนี้ผู้
ตัวนี้ตัวผู้
ไม่เคยฉีดยาไม่เคยทำอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็ดูโอเคอยู่นะร่างกายมีท้องเสียมีอาเจียนอะไรเห็นไหมซึมซึมไม่มีที่กินข้าวไม่กิน
คือเขามีถ่ายเหลวค่ะ
ไม่เห็นซึมครับแต่มีถ่ายเลย
ถ้าคนไหนถ่ายเหลวเดี๋ยวถ่ายพยาธิให้ครับแล้วก็เดี๋ยวฉีดวัคซีนได้
ได้
อันนี้คือเริ่มต้นแล้วเนี่ยคือถ้าสมมุติแบบเลี้ยงแมวเนี่ยคือควรฉีด
ฉีดวัคซีน
วัคซีนอะไรบ้างครับ
หัดแมวถ้าเกิดอายุสักสองเดือนให้ฉีดหัดแมวเริ่มต้น
หัด หัดเป็นแมวก่อน
ไม่ใช่หัดหัดแมว
อ๋อโรคหัดแมว
หัดแมวถ้าเกิดอย่างเงี้ยสองเดือนจะฉีดหัดแมวถ่ายพยาธิได้ที่ถ่ายพยาธิเริ่มแต่หนึ่งเดือน
อ๋อ
อืม
ถ้าเกิดว่าวัคซีนเริ่มที่สองเดือนมันจะมีโปรแกรมมันอยู่หนึ่งเดือนทำอะไรบ้างสองเดือนทำอะไรบ้างสามเดือนทำอะไรบ้างพวกนี้สามเดือนกว่าสามารถฉีดได้สองอย่างคือหัดแมวแล้วก็พิษสุนัขบ้า
ตัวนี้ตามันจะมีขี้ตาครับ
อารู้จากนี้ตาไม่ปกตินะตาอักเสบตัวนี้อาจจะยังฉีดวัคซีนไม่ได้นะต้องรักษาตาให้หายก่อนนะคะตาอักเสบอยู่ยาที่ใช้จะเป็นยาป้าย
อ๋อเหรอคะ ได้
ของแมวอะไรเงี้ยเนาะจะถ่ายพยาธิได้นะแต่วัคซีนยังฉีดไม่ได้เวลาทำทำอย่างนี้ มันจะดื้อๆนะเดี๋ยวมันจะเตะหมอละไม่ไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่เลยป้าย
หยอดเข้าไปเลยเหรอครับ
ป้ายครับป้ายไปในลูกตามัน เธอจับขาหมอหน่อย
จับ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 ไว้
มันไม่ค่อยยอมหรอกให้มันเข้าไปลูกตาแล้วก็คลึงมันให้มันเข้าไปมันจะได้ฆ่าเชื้อให้ลูกตาไงกดเฉยๆวันหนึ่งสองเวลาเช้าเย็นนะครับแต่ไม่ถ่ายพยาธิเนาะเจ็บตา
อ่าหายแล้วหายแล้ว
อ้าปากลูกอ้าปากอ่า
ก่อน กินยาก็ยากทำอะไรก็ยากคนนี้
อืม
<laughs> คู่นี้ฉีดวัคซีนได้ฉีดเลยไหม
ฉีดฉีดเลยค่ะฉีดเลยค่ะ
เอาเลยครับผม
มันสามารถฉีดได้สองอย่างหัดและก็พิษสุนัขบ้าเนาะเดี๋ยวต้องช่วยหมอจับนะครับเอาตัวสีดำก่อนเนาะ
ได้ครับ
จับให้นิ่ง
โอ้ยเก่งมากเลย
โหนิ่งอ่ะ
ถ้าอยู่ข้างในนะครับ
โอ้เก่งมากเลย
นี่
เรือเขาหลุดไปแล้ว
ทิ่มโดนนิ้ว ทิ่มนิ้วหมอ
อื
เอออุ้ยคนเก่งคนเก่งอุ้ยเก่งมากเลย
ดนิดนึงนิดนึง
อยู่นั้นก่อนนะ
โอ้ยคนเก่ง
เอ๊ะถามเรื่องคิ้วหน่อย
หืม อ๋ออ๋อได้ได้ได้
อ่าสวัสดีครับเป็นอะไรมาครับเนี่ย
พวกหนู
มันซึมซึมครับ
จะดูตัวนี้ไหม
ไม่ไม่เราเป็นอะไรมา
อ๋อ
ไม่ใช่ผมผมเอาสัตว์เลี้ยงมาหาหมอครับ
เหรอ
มันซึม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 มันไม่ค่อย
อ๋อไม่เป็นไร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 ต้องจับอย่างนี้นะ
จับอย่างนี้ครับ
ดื้อนิดหน่อยนะเนี่ยอาปากดูสิลูกฟันผุนะเนี่ย ฟันผุ
จะเขียนเอกสารแบบนึงปล่อยน้องไม่ได้
ยังไม่ต้องแปรง ไอ้หนุ่ม
ครับ
รู้จักเซรุ่มไหม
รู้จักครับ
หยิบหยิบหยิบมาหมอโดนแล้ว ไหนดูดิ
ยาเบี้ยอะไรยาบอล หมอเมนูวันนี้ก็เฟลครับ
กะเพรา
วันนี้น้องๆทั้งสามตัวนี้แข็งแรงซนแต่ว่ามีถ่ายเหลวน่าจะเป็นที่อาหาร
อืมอุ้ยอันนี้ซึมแล้ว
น้อง ไม่อย่าเรียกว่าซึมเรียกว่านิ่งขึ้นเยอะ คือแบบเป็นนักเลงไงแล้วก็ตา
มาแพ้เข็มไม่ใช่
แพ้เข็มทายาที่ตาไป
คือออนเซนต้องบอกว่าเป็นตาอักเสบ
ตาอักเสบ
แล้วก็ตอนนี้คือถ่ายพยาธิไปแล้ว
เชื้อราที่หนังศีรษะ
และสองตัวนี้
สองตัวนี้แข็งแรงดีวิ่งซนตามปกติ
ตัวเล็กตัวเล็กตัวชื่ออะไร
เดี๋ยวต้องไปปรับเปลี่ยนอาหารอีกทีหนึ่ง่
ก็ ใช
อันนี้ของตัวใหญ่นะหมอวัคซีนผมทำมาแล้ว ไปเขียนชื่อไว้เรียบร้อย
นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ
ฉีดวัคซีนสองอย่าง
เดี๋ยวรอบหน้าต้องมา
หัด อันนี้อีกสามเดือน
อ๋ออีกสามเดือนใช่ไหม
รับซ้ำอ่าใช่ส่วนนี้
เทนชั่นมา
สามอาทิตย์อีกสองอาทิตย์
เทนชั่นมานิ่งๆ
อ๋อนี่คือดูอ๋อโอเคดูวัน
จะ ใช่วันที่ฉีดครั้งต่อไปนะที่หมอนัดนะครับสองตัวจะเหมือนกันนะ
ตรงนี้ ได้ค่ะ
รอบหน้าก็มาฉีดนี่อีกครั้งหนึ่ง
ได้
ตรงนี้ยังไม่ทำเลยเลยครั้งแรกเลย
ไม่
ได้
เพราะว่าปวด
เย่
หมอต้องเอายา
เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะพาแมวอะไรเข้าบ้านอีกไปดูกันครับ
มึงเปิดเป็นสถานสงเคราะห์ดีกว่า
<laughs> ครับก็เดี๋ยว อี พี หน้าน้องออนเซนหรือว่าตัวอื่นจะ
คือแมวที่ออฟฟิศอะค่ะ มันเลี้ยงไว้แก้เหงา
กินอะไรจะใช้อะไรเป็นของขวัญให้น้องๆหรือว่ามีวิธีการเล่นมีวิธีการอะไรเจอกัน อี พี หน้าครับ
ในรายการ
เดี๋ยวไปดูท้ายคลิปครับ
โลโก้หน่อย
ยังคิดไม่ออกเดี๋ยวผมใส่โลโก้ไปก่อน
ช่วยช่วยตั้งหน่อยช่วยตั้งชื่อรายการเลย
ช่วยผมตั้งชื่อรายการหน่อยครับเพราะว่าสมัครสอนแมวล่าสุดแมวชุดแรกหายครับ
ทั้งหมดแปดร้อย
หนีออกไปหมดเลย
ชื่อรายการว่าเดินหน้าประเทศแมวไหม
เดินหน้าประเทศ แฟน